สวัสดีครับวันนี้เรามาสปาองค์นางกวักกันครับต้องบอกว่าองค์นี้มหากวักเลยนะครับผมที่สุดของความร่ำรวยแล้วแหละครับเพราะว่าสังเกตจากมือแม่ได้เลยนะปกติจะมีแค่หนึ่งแต่นี่แม่กลับมี5มือครับผมในการกวักเข้ามาแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นจริงนะลูกค้าที่ส่งองค์มาครับผมลูกค้ารวยมากผมก็อยากรวยแบบลูกค้าบ้างเดี๋ยวจะได้ไปหาบูชามาบ้างแล้วครับส่วนเรื่องของสีชุดครับผมทางลูกค้าส่ง reference มาให้ครับว่าอยากจะได้สีประมาณนั้นซึ่งขอมาแบบนี้ก็ทำให้ได้นะครับเรื่องของการตกแต่งทางลูกค้าบอกว่าแล้วแต่ผมได้เลยไว้ใจผมครับซึ่งบอกว่าการไว้ใจของลูกค้านี่คือลูกค้าเป็นลูกค้าประจำผมนะครับจองคิวเข้ามาได้คิวใหม่หลังทำเสร็จแล้วจองคิวเพิ่มครับจะทำแบบนี้ตลอดเลยครับผมหลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็จะมาเริ่มตกแต่งกันครับรอบนี้ทำมงกุฎให้แม่นางกวักไปเลยครับก็อยากจะให้แม่นางกวักดูมีความร่ำรวยมากขึ้นอาจจะเป็นมหานางกวักครับผมนั่งอยู่บนกองเงินกองทองครับผมมีทรัพย์สมบัติเยอะแยะมากมายก็จะเป็น feel อารมณ์ประมาณนั้นหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดู before after กันนะครับผมก่อนสปาและหลังสปาว่าจะเกิดความแตกต่างกันไหมนะครับส่วนใครสนใจงานสปานะครับผมสามารถติดต่อผมมาได้เลยครับทางเพจ SRIKHACHANAN KAYATRIMANTRA ครับหรือว่าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ภาษาอังกฤษสามารถกดเข้ามาได้เลยส่วนใครที่ชมผ่านเพจอยู่ครับผมสามารถทักทายข้อความมาได้เลยนะครับหรือว่าจะไปอีกหนึ่งช่องทางครับผมมีแอดภาษาอังกฤษที่หน้าโปรไฟล์ผมครับเข้ามาบ้านเขียวผมได้เลยนะครับเข้ามาแล้วสามารถกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นส่งรายละเอียดงานมาได้เลยครับรูปภาพขนาดฐานและความสูงผมจะมาประเมินราคาสปาให้นะครับใครที่มีแบบมีสีอยู่ในใจอยู่แล้วส่งมาเป็นตัวอย่างงานได้เลยนะครับ